ไม่วันนี้ออกไปกินข้าวบ้านเพื่อนแล้วก็แบบนั่งเมาท์มอยกันเรื่องปลูกผักอะไรเงี้ยแล้วแบบไม่ได้เล่นโทรศัพท์เลย ตั้งแต่ ไปบ้านเพื่อนตั้งแต่6 โมงอะไปนั่งคุยเมาท์มอยกัน ยันแบบ3 ทุ่มครึ่งผมก็เลยเดี๋ยวกลับแล้วเพื่อนเดี๋ยว4 ทุ่มปตทปั๊มมันปิดไง เดี๋ยวปั๊มปิดเดี๋ยวเราไม่ได้เติม แอตติก jungle เหรอ แอตติก jungle เว้ย ก็เลยไม่ได้ดูแชทเลย โหแล้วทักมาครั้งแรกกันแล้วเราตอบช้าเลย <laughs> ความประทับใจแรกก็คือเขาตอบแชทช้าจนแบบว่าได้มาบอกใน stream เลย <laughs> ขอโทษโหยโคตรพ่อโคตรแม่ซีซีเลยโอมาเนี่ยยอมใจเขาเลย ตอบตอนนี้มันสายไปแล้ว <laughs> ผมขอโทษ <laughs> ผมมาเป็นคนไม่ค่อยดูไอ้นี่ ไม่ค่อยดูแชทใน TikTok อ่ะผมดูแต่ในเฟซแบบว่าเอ้ยมีใครทักมาไหมอะไรเงี้ยผมมาแบบ เปิดฟาร์มแบบทำฟาร์มผักเล็กๆอะไรเงี้ยผักสลัดขายก็เลยแบบ จะส่องแชท Facebook บ่อยๆเผื่อแบบมีลูกค้าโทรสั่ง แต่การว่า TikTok ไม่ค่อยได้ดูในแชทไง ไม่ค่อยดูแชท TikTok เท่าไหร่ ฮาเลยทักมาวันแรกก็ไอ้นี่เลยบนนะครับบนเยอะนะมันได้ปิดนะ ใครเล่นกับผมนะปะวุ้นจิน jungle โอเคครับ ผมมา super save เอ้ยเกือบไม่ทัน บน3ฮะ ตอนนี้ผมเก็บจริงจังแล้ว5,000กว่าๆจะเข้า6,000ละ มันเล่นกับผมพาลดแต้มหรือเปล่า เพราะว่ามันแบบ ไอ้นี่ด้วยแหละทีมเรามัน mix ใส่กันอะ ถ้าเก็บเม็ดก็ต้องเล่นกับเพื่อนแบบ ที่แบบเล่นด้วยกันบ่อยๆอะเนาะ ผมก็แบบเล่นตำแหน่งที่แบบมันไม่ได้แบกเพื่อนไงอย่าตายนะ เพิ่มเกาะให้เพื่อนทุบไป1กลุ่ม เอ้ยอย่าเอ้ยอย่าดิจิตอลดิจิตอลโอ้โห ใครเห็นก็ว่ารอดตาย <laughs> ใครเห็นก็ว่ารอดปะโถไอ้พวกเวล4แต่นกเติมอยู่ ก็เลยกลายว่าวันนี้ไม่ได้ดูแชทเลย คือถ่ายคลิปแบบนั่งกินแบบชิวๆกับเพื่อนแหละ คือเพื่อนมันมอมไง คือทีแรกก็จะกลับตั้งแต่2 ทุ่มกว่าแหละ เพื่อนแบบผมมาหานอนแล้วโอเคครับฝันดีเป็ดน้อยด้วยครับ วันนี้เพื่อนบ่ม ไวน์แบบว่าอะไรนะมะม่วงหาวมะนาวโหเอาไปบ่มทำไวน์ คุณแฟนดีเมสซี่สวัสดีครับผม ก็เลยลองชิมกับเพื่อนก็เลยอ้าว นั่งกุ้มกิ่มกันเลยนั่งชิมเสร็จก็นั่งเมาส์มอยกันเลย พูดไปเรื่อยแล้วนะล่าสุด <laughs> แล้วปาวุ้นจินบอกว่าคอเกมหน่อยพี่อะไรเงี้ย โอมาอยู่นี่ปะเนี่ยเอ้ย คือเทลมันขาตายอะเนาะแต่เขาก็ไม่น่าแหลมนะ เอ้ยลูกระเบิดมันแรง ซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ ทุบไปหนึ่งทีซีซีมันเยอะกว่าเรานะเนี่ย โอมาเนี่ยตัวน่ารำคาญมากลุย ใครล้วงอ่ะเอาปาวุ้นจินเหรอ วิ่งอยู่วิ่งอยู่มีล้างมีล้างซ้อนอยู่ ขอโทษเอ้ยเขาได้ยินผมไหมเนี่ยผมขอโทษผมแบบไม่ได้ว่าเขาดักขนาดนั้นนะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไม่มันเทลมันขาตายแล้วมันไม่น่าจะไปยืนลึกเกินแม่น้ำหรอก ใจเย็นๆ แอตทิกด้วยดิแอตทิกมัน เอาจริงๆมันก็เก่งนะถ้าแบบเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยเป็นตัวเปิดไฟ damage ก็มี ulti อมตะด้วยอะ อยากเล่นแท้งแทนเลยชอบบวก ผมชอบเล่น mage ที่ผมมาเล่น roam เพราะว่ามันไม่ค่อยมีคนเล่น roam ส่วนมากอะผมจะเล่นเป็น mage ไม่ต้องมาล้วงผมผมถอยแล้ว แล้วบน3เลยคุณ นี่นะ ล้างแล้วเพื่อน ที่เลียมาอีก ทุบคลิป จังหวะนี้พีชีพช็อตเดิมเลยเนี่ย ช็อตหนีตายเนี่ย flicker หนีเนี่ย แล้วโอมาก็ตามมาทุบเกือบตุย คือผมมาชอบเล่นเป็น mage แบบว่า mage ดักจับอยากเล่นต่อนะแต่ง่วงกด skill ผิดอ๋อไม่เป็นไรครับพักผ่อนเลยมันก็ดึกแล้วแหละ เมื่อตอนค่ำไปซ้อมทีมด้วยหรือเปล่าก็เลยไอ้นี่หรือเปล่า เฮ้อป้อมแตกเลย ดึกๆก็จะแต่ทีมตึงๆหน่อย กดมากับปาวุนจินเนี่ยปาวุนจินแบกผมเองอะเล่นเป็นอ้อยใช่ปะ กด2เอ้ยมี3นี่ใช่ปะ อีกคนนึงคนดูใช่ปะเหมือนเรากดมา3เนี่ยผมลืม ใช่ซ้อมพี่อ๋อ อาจจะซ้อมมาแล้วแบบมันละลาด้วยหรือเปล่า ซ้อมทีมมาแล้วมันก็เหนื่อยละมาเล่นมาแบกผมอีกต่างหาก อุ้ยจ้อ อีกคนเป็นใครนะน่าจะเป็น carry ปะเนซึโกะ ว้า ถึงว่าได้ยินเราบ่นสลับเลนได้นะครับผม ulti ไปแล้ว มันล้างเออนิดเดียวค่ะ damage ผมถอยแล้วผมถอยแล้วจะเอาจริงดิเอาโอมาเหรอ สลับนะสลับนะล่างหายล่างหาย ถอยเถอะเพื่อนยืนให้ไม่ไหวเจ็บแล้ว สลับเทวสลับวิ่งล่างแล้วโอเมนตีแล้ว มันเยอะนะมันเยอะนะ ระวังมันโป๊กไกลนะ แอลซ้ายเมดนะครับลิเลีย งั้นก็ฝันดีนะครับฝันดีเป็ดน้อยได้เด้อ เงียบๆแล้วมิมี่หลับแล้วล่ะ <laughs> ฝันดีด้วยนะครับอุ้ยกลางเข้า วิ่งอยู่วิ่งอยู่ซ้อนอยู่นกบินนกบิน ยางอ้อยมันเยอะมันเยอะ ทุบไปหนึ่งกลุ่ม มันโดนขังอะทำอะไรไม่ได้เลย ล้างกันแล้วเพื่อนผมไหวแค่นี้ โอ้ย เอื้อระเบิดเกือบตุ้ยเอื้อโอ้โหทีมสู้ไม่ได้เลย พี่รอเชียร์ผมในโปรลีกด้วยนะถ้าเข้ารอบแชร์ด ชอบโดนขัง ถ้าโดนขังนี่คือมอบเลยอะ โปรลีกเลยเหรอ โปรลีกนี่ต้องไอ้นี่ปะ ผมก็ไม่รู้เขาคัดไงเห็นแต่เขาแบบ เปิดแบบว่าเปิดรับสมัครให้ไปคัดตัวแบบในแบบสังกัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แบบตำแหน่งประจำอะไรอย่างเงี้ย เป็นนักแข่งว่าโปรลีกอะหรือเขาแบบมีแมวมองมาจากแบบจากแบบ semi แบบเขาเรียกอะไรนะ ลีกเล็กอะ major league อะไรอย่างเงี้ยปะลีกที่มันเล็กลงมาหน่อย เป็นแมวมองแบบไปคัดตัวดูอะไรเงี้ย ไป test ทีมดูอะไรอย่างงี้ไหมผมไม่แน่ใจนะไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกัน มันก็จะมีในสังกัดมีทีมเล็กทีมใหญ่ด้วยไง จับแล้วนะโอเคครับ จะเข้าไหมล่ะจับแล้วนะ เงินมันนำโอ้โหแล้วโอเมนรวยสุดด้วย เอลขวามีเอลขวามี เมด ulti แล้ว โอเมนล่าง ใจเย็นนะครับเทลมัน late game ฟาร์มไปก่อนโซนอยู่ องครักษ์พิทักษ์เทล ผมเคยเข้า Pro League 8ทีมสุดท้ายแล้ว ตอนที่มี Pro League แรกๆอ๋อ เอ้าพุ่งผิดทางสวยแล้วชิบหาย สร้างเกาะสวยครับ มีล้างมีล้างบล็อกอยู่โอ้โหถ้าแอตติกน่าจะไม่รอด มีล้างมีล้างล้างแล้ว โอ้ย carry มา carry มาโห carry มันตีฟรีเลย ไหวแค่นี้ ฟิกหนีเลย โอ้ทีโอที ผมต้องรีเลือดแล้ว นกเพิ่งเกิดด้วย โอ้โหผมดูทุกลีกเลยนะที่มันแข่งเลยสนุกดีดูเขาดูคนเก่งๆเล่น แต่เราก็ไม่ไหวหรอกเราก็เอาเท่าที่เล่นไหว สภาพทีมกู เอมิลี่เหรอ กลางโดนกลางโดนเคลียร์ล่างกันหน่อยผมไปโซดกัน ID หลักผม75 ดาว ผมเยอะสุดก็แค่8 ดาว <laughs> อันนี้แหละ ซีซั่นนี่แหละที่เล่นรู้สึกว่าแบบเล่นบ่อยขึ้นตั้งแต่มา stream มาถึงได้เล่นบ่อยปกติก็เล่นวันละตาสองตา ดาว เงินตามเยอะ ผมขายมาซื้อรหัสที่เล่นกับพี่ เอออย่างนี้คนขายรหัสเยอะนะผมดูในแบบใน TikTok อะ คนขายรหัสเกมเยอะมากเลย แบบ PB ROV อะไรอย่างเงี้ย PUBG Free Fire หู ขายรหัสกันกระหน่ำเลย จนแบบนี่คนเขาขายรหัสกันขนาดนี้แล้วเนี่ย สมัยก่อนนะว่าเห็นเขาขายรหัสแบบน้อยเกมอะเนาะอยู่นี้มาเต็มเลย เพราะอยากได้หลานชอบความเป็นส่วนตัว อ๋อเขาจะส่วนตัวซื้อมาได้ skin ใช่ไหมผมเห็นเขารีวิว แบบว่าที่ซื้อเพราะว่าตัวละครเนี้ยมันมี skin แบบจุดบวกนะ มันมี skin นี้โดยเฉพาะพวก อันนี้แหละ พวกดาบพิฆาตอสูรอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม อันนี้แบบซื้อตัวนี้เพราะว่ามี skin นี้ skin เดียวอะแต่ส่วนมากฮีโร่ก็จะครบอะแหละ ฮีโร่ครบแต่ว่าอาจจะแบบไม่ได้เน้น skin อื่น หลักไม่กี่พันเองปะ 3,000 ถึง 5,000อะนะยกเว้นแบบพวก skin แบบ ทันจิโร่ skin แบบ อะไรนะยิ่งพวก regen พวก miracle อะไรนะนาคอส skin ทองอะไรอันนั้นอะ ผมตามอยู่ช่องหนึ่งอะแบบว่า เขาก็ นำเสนอแหละ ก็ ดูแบบเป็นความรู้แบบโอ้สวยดี ทำเลนดิเฮ้ย เออ ไม่ทัน โดนซ้อนโดนซ้อนนะซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ ถอยได้ถอยซีซีมันเยอะ จีได้ปะ ulti แล้ว ulti แล้วเอ้า ulti ไม่ติดวะ โดนแต่โอมาเนี่ยมีล้างมีล้างเล่นเลยเล่นเลย ทุบแล้วผมยีชีพ สวยครับล้างแล้วล้างแล้ว ซอยสุดซอยสุด สร้างโลอยู่สวยทุบไปหนึ่งกลุ่ม อ้ายสวยเทลสวย อุ้ยคอสคิวเลยสวยครับ วัดเอาเลยเมื่อกี้ skin 4,000 กว่า ID ผมเล่นกับพี่อ่ะ4,000 กว่าหมายถึง ราคา skin เหรอหรือว่าราคารหัสเลย ผมดูผมก็บอกว่าคือผมอะไม่ได้สายเติมไงผมเติมแบบจำนวนน้อยๆแบบ หลักแบบไม่เกิน500แบบ วอลโลพาร์หรือแบบ skin ที่มันแบบโปรโมชั่นอะไรเงี้ยผมเติมแต่ว่าถ้าแบบ หลัก700-800หรือแบบ สุ่มอะไรเงี้ยไม่ได้เติมไม่ไหวเหมือนกัน โซนอยู่โซนอยู่ตีเลย ulti ไปแล้ว ตีป้อมเลยนะครับตีป้อมเลย ระวังหลังเข้า ผลักไปแล้วเดินอ้อมหนีเลย ไม่มีล้างไม่มีล้าง ล้างแล้ว เดินสร้างเกาะอยู่ ถอยนะถอยนะ โอ้ยโดนเกี่ยวอย่างเดียวเลยเนี่ยอ้อยโอมาน่าเกลียดโพด มันแบบมันเกี่ยวแล้วแบบชะงัก cancel อะราคา25,000 บาทผมผ่อน2 เดือนเลยโอ้โห รำคาญ โอมาแบบขนาดว่าทั้งล้างทั้งบล็อกทั้งผลักนะยังเอาไม่อยู่เลย คือต้องหลบอะต้องล่อ skill แบบ ให้ได้ก่อนอะ นกอะต้องเล่นกับเราด้วยนะผมว่านกต้องมารวมกับเราด้วย ราคา 25,000 เลยเหรอเนี่ยแต่ก็คือได้ทันจิโร่แต่ว่าด้วยค่ะมันทันจิโร่มันก็จะมีตัวอื่นด้วยนะรอเพื่อนด้วยจะบวก <coughs> ไอดีหลักผมขายได้ 9,000 แต่ว่ามันก็ต้องมีโปรไฟล์ดีด้วยนะผมเห็นเขาแบบ เขารีวิวแบบว่า มีแบบค่าแบบ ค่าเขาเรียกว่าไอ้ค่าชนะอัตราชนะสูงๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเคยเป็นเม็ดนู้นเม็ดนี้มาด้วยเลยมันยิ่งเพิ่มราคาได้อะมันชาร์จราคาได้ แบบไม่ได้มีดีแค่มี skin นะ แต่พวกขายอย่างเงี้ยอย่างน้อยเนาะก็คือฮีโร่ครบอะเนาะ อ้าวทำไมเทมาอยู่นี่คนเดียวเนี่ย ulti แล้ว อันสอง ผลักไปหนึ่งกลุ่ม มีล้างมีล้างล้างแล้วล้างแล้ว ไม่มีผักซ้อนอยู่ ภารกิจทุบอันนี้ทุบหนี ภารกิจกันเทลเรามาแอตติกตรงพุ่มนกพุ่มนกพุ่มนก เคลียร์คลิปเคลียร์คลิปไล่อยู่ไล่อยู่ เหลือโทนกับ jungle ดีเรื่อยเรื่อยสวยแล้วครับสวยแล้วของมาแล้วสู้ไหว เอ้า โทนไปอยู่นั่นได้ไงวะน่ะตกใจเลย <laughs> งงเลย โทนไปโผล่นั่นได้ยังไง เอาโทนหายเป็นกลาง ไปตีกลางช่วยกันหน่อยทีเดียวก็แตกแล้วล่ะ ตีกลางหน่อยตีกลางหน่อย590เข้าไปเกาเลยเข้าไปเกาเลยสร้างโล่ช่วยอยู่ เกาป้อมก่อนเกาป้อมก่อนโอ้โหไม่มีใครตีป้อมเลย ulti แล้วถอย ulti แล้วถอยเจ็บมากเจ็บมากทุกคนนะเจ็บมาก ซ้อนนกอยู่ช่วยนกอยู่นกต้องรี ถอยเรื่อยโอ้โหป้อมล่างเรากระจุยแล้ว อันชนะของ80กว่าและ อ้อยเม็ดส้มยาเม็ดฟ้า ไอ้พวกนี้มันแบบทำให้ราคาสูงอะเนาะ อัตราชนะสูงแล้วก็ฮีโร่ เม็ดมีด้วยอะไรเงี้ย เข้าเลยเข้าเลยสวย แอตติกอันติไปแล้วเลนล่างเลนล่างเลนล่างมันจะดันจบ ผมผลักคีบผมผลักคีบออก ดันแล้วสวยดันล่างดันล่างก่อนเทลดันล่างให้หน่อย ผมกันกลางก่อน อันติ เหลือโอมากับเมดเรื่อยๆนะครับผมสวยแล้วสวยแล้ว กำลังไปกำลังไป เอากลางกับเอา dark นะผมโซนนะ ทีมโหดเล่นง่ายจัดบอกเลยใช่ อันนี้มันแบบ all star all star คนดู อันนี้มันเล่นขำๆกันผมไม่ซีเรียสผมรู้แล้วว่า โอกาสแพ้มันปกติอยู่แล้วแหละเพราะว่าเรามันไม่ได้แบบทีมเพื่อนเล่นด้วยกันไงมันเป็นแบบว่า ไอ้นี่ไง แบบคนดูอ่ะ แบบคนนู้นคนนี้เข้ามาแจมกันแบบมันก็ทำมันธรรมดาไม่ได้เล่นเข้าขากัน ที่เป้าหน่อย200ปล่อยกลางเลยปล่อยในเดี๋ยวก่อน <laughs> คือผมคิดดีไม่ได้เลยอะปล่อยในเนี่ยปล่อยในนี่คือหมายถึงในบ้านใช่ไหมอันติเทลตีป้อมนะครับ ผมรอผักอยู่โอมาด้านซ้ายนะระวัง ช็อตแล้ว ล้างแล้วล้างแล้ว แทงอยู่แทงอยู่ช่วยอยู่ช่วยเมลี่อยู่เข้าสุดเข้าสุดเทลฟรีเทลฟรีซ้อนอยู่ซ้อนอยู่ ดาเข้าดาเข้าอันติเข้ากลางเล่นเลยเล่นเลย จบได้จบได้ เน้นป้อมผมมีผักผมมีผักโอเมน สวยเย้ พี่ชายผมในทีมอ่ะ อัตราโอ้โห อัตราชนะ90นี่เขาเล่นหรือเขาอะไรวะเนี่ย แกเล่น